สวัสดีครับ ในบทเรียนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการจัดกิจกรรมค่ายกันนะครับ กิจกรรมค่ายนั้นเป็นกิจกรรมนันทนาการกลางแจ้งอีกประเภทหนึ่งนะครับ หรือที่เรียกว่า outdoor recreation นะครับ รูปแบบของกิจกรรมเนี่ยจะเน้นเกี่ยวกับ ธรรมชาติวิถีชีวิต ของบุคคลวิถีชีวิตชุมชนนะครับ เป็นกิจกรรมที่เป็นการใช้ชีวิตร่วมกัน ซึ่งเป็นวิถีของคนเดินทางที่ไปพักแรมที่อื่นนะครับ ซึ่งถ้าเป็นการเดินทางระยะไกลเนี่ยก็อาจจะมีลักษณะของการตั้งค่ายพักแรมระหว่างทางหลายคืนเป็นต้นนะครับคำว่าแคมปิ้งเนี่ยจึงมีความหมาย ว่านะครับการย้ายถิ่นพักแรมที่อื่นเป็นการชั่วคราวเพื่อความผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าความเบื่อความเหงา จึงทำให้เกิดกิจกรรมขึ้นนะครับเพื่อเป็นการผ่อนคลายนะครับ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยการเดินทางเนี่ยจะต้องผ่านพื้นที่ต่างๆนะครับ ซึ่งไม่มีถนนหนทางต้องผ่านป่าเขาลำเนาไพรนะครับ แล้วก็มีการพักแรม พักค้างอ้างแรมในป่า จึงต้องมีการ ก่อกองไฟนะครับ เพื่อเป็นการป้องกัน สัตว์ป่านะครับ ลดความหนาวเย็นของอากาศรวมไปถึงการทำอาหารอีกด้วยนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ก็จะมานั่งล้อมวงกันนะครับ อาจจะรวมตัวกันเพื่อสนทนาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ โดย โดยทั่วไปนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ก็อาจจะนั่งคุยกันนะครับ หรือร้องเพลงเต้นรำก็ตามแต่ ความสะดวกที่จะทำนะครับ อันนี้คือวิถีชีวิตของคนเดินทาง กลางป่า ในอดีตนะครับ ปัจจุบันเนี่ยกิจกรรมค่ายก็จะมีการปรับเปลี่ยนและพัฒนามากมายนะครับ หลายรูปแบบมากนะครับ อย่างเช่น ลักษณะของ Day Camp นะครับ จะไม่มีการพักค้างอ้างแรมนะครับ โดยมากเนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่จัดให้สำหรับเยาวชนที่ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตร่วมกันกับผู้อื่นนั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ละค่ายเนี่ยก็จะมีวัตถุประสงค์หรือจุดมุ่งหมายที่ต่างกันนะครับ อย่างน้อยเนี่ยจุดมุ่งเป็นลักษณะจุดมุ่งหมายใดจุดมุ่งหมายหนึ่ง อย่างเช่น ค่ายเชิงวิชาการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะค่ายที่ให้ความรู้ นะครับ เกี่ยวกับทางด้านวิชาการต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ต่อมานะครับ ค่ายให้ความรู้เฉพาะเรื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแต่ละเรื่องอย่างที่กล่าวมาบ้างแล้วเมื่อกี้นั่นเองนะครับ หรือจะเป็นค่ายลักษณะของศิลปวัฒนธรรมหรือค่ายกีฬาเป็นต้นนะครับ ลักษณะของกิจกรรมค่ายนะครับ หนึ่ง เป็นกิจกรรมที่ใช้ชีวิตร่วมกันนอกสถานที่นะครับ สอง เป็นกิจกรรมที่ต้องมีการกำหนดบทบาทหน้าที่ตามกฎระเบียบกติกาของการอยู่ร่วมกันนะครับ สาม เป็นการเน้นเข้าหาธรรมชาติ การปรับตัวเข้าหาสิ่งแวดล้อมหรือวิถีชีวิตของชุมชนนะครับ สี่ มีจุดมุ่งหมายเฉพาะเจาะจงสร้างสรรค์พัฒนาสถานที่ที่ไปตั้งค่ายทำกิจกรรมนะครับ ไม่สร้างปัญหาหรือทำลายสิ่งแวดล้อมและชุมชนที่ ของกลุ่มของเราเข้าไปนั่นเองนะครับ ห้านะครับเป็นกิจกรรมที่มีการจัดเตรียมการล่วงหน้า เพราะฉะนั้นการทำกิจกรรมค่าย ก็ตาม หรือกิจกรรมอะไรก็ตามต้องมีการวางแผนล่วงหน้านั่นเองนะครับ เพื่อการดำเนินการที่ เป็นไปได้อย่าง เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปลอดภัยนั่นเองนะครับหกนะครับการดำเนินการต้องเน้นเรื่องของสวัสดิภาพและความปลอดภัยต่อสมาชิกทุกคนนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องสำคัญเช่นเดียวกัน นะครับ